โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์โดยผมเจตคลึงลูกหนังครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับบิ๊กแมตช์ก็จะเลือกเอาเกมคู่ที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามสไตล์คลึงลูกหนังครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับขอบคุณ โฮมสบายสเตย์ รีสอร์ทสุดชิลบนเส้นวังน้ำเขียวอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่สองร้อยสามสิบกิโลเมตรขับรถราวๆสามชั่วโมงเศษนะครับผมมีราคาพิเศษให้กับแฟนคลึงครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจและเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์แน่นอนไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีอยู่สี่สิบแปดแต้มจากการชนะสิบสี่เสมอหกแพ้สองนะครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกไปชนะคริสตัลพาเลซ สามหนึ่ง ล่าสุดลงเล่นในฟุตบอล เอฟ เอ คัพเปิดบ้านเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้มา สามต่อหนึ่งนะครับแน่นอนตัวหลักๆเนี่ยในรายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับซาดิโอมาเน่นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจการรับใช้ชาติในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแล้วนะครับแต่ว่าต้องเดาใจเจนคล็อปเหมือนกันนะครับว่าคือถ้ากลับมาถึงแล้วเนี่ยจะทันหรือว่าสามารถลงเล่นต่อเนื่องได้เลยหรือไม่นะครับตรงนี้ต้องเช็คข่าวอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวหลักๆที่เหลือเนี่ยตรงกลางจอแดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยลงแน่ๆนะครับแนวรุกเนี่ยหลุยส์ดิอาซประเดิมในเกม เอฟ เอ คัพไปแล้วนะครับแล้วก็เล่นได้น่าสนใจด้วยครับมีโอกาสลุ้นออกสตาร์ทตัวจริงนะครับในกรณีที่ซาร่ากับมาเน่ยังไม่สามารถลงได้นะครับก็จะเป็นหลุยส์ดิอาซเดียโกโชตาและโรเบโตฟีมิโนนะครับมีมินามิโนเป็นตัวสอดแทรกฝั่งของเลสเตอร์มีอยู่ยี่สิบหกแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้ไปแปดเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอไบรตันมาหนึ่งต่อหนึ่งในเกมลีกนะครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นใน เอฟ เอ คัพบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาเละหนึ่งต่อสี่ครับสภาพทีมไม่มีจอห์นนี่เอแวนส์กับเจมี่วาร์ดี้ที่ยังเจ็บนะครับนาปลิสเมนดี้กองกลางทีมชาติเซเนกัลก็คล้ายๆกรณีของมาเน่นะครับต้องลุ้นอีกทีครับที่เหลือวิลเฟรดเอดิดี้กลับมาแล้วนะครับจะจับคู่กับยูริเตลิมันส์แนวรุกมีเจมส์แมดิสันเคเรชิอิเฮียนาโชกับแพทสันดาก้านะครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วสองนัดครับในฟุตบอลคาราบาวครับรอบแปดทีมปรากฏว่าเสมอกันในเวลา สามสาม ก่อนลิเวอร์พูลดวลจุดโทษเอาชนะได้นะครับแล้วก็เจอกันในพรีเมียร์ลีกเป็นเลสเตอร์ที่เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าพอสมควรนะครับคือจะว่าไปเลสเตอร์การไม่มีเจมี่วาร์ดี้เนี่ยส่งผลเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆลดความอันตรายลงไปเยอะในขณะที่ลิเวอร์พูลเองเนี่ยคือผมมองว่าถึงตรงนี้หลังพิงฝานะครับคือมีแต้มตามหลังซิตี้จ่าฝูงอยู่เก้าแต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดดังนั้นเกมนี้ไม่มีทางเลือกในแง่ของการลุ้นแชมป์นะครับต่อให้ซาร่ากามาเน่กรณีที่ไม่ได้ลงสนามคือผมมองว่านักเตะอย่างหลุยส์ดีอาซโชต้าฟิมิโนหรือแม้กระทั่ง ตรงกลางอย่างฟาบินโยก็ยังเป็นแกนสำคัญนะครับดูแล้วลิเวอร์พูลยังดูเหนือกว่าเลสเตอร์พอสมควรครับเกมแบบนี้ผมว่าซื้อไปที่เรียกว่าความมุ่งมั่นสปิริตของลิเวอร์พูลดีกว่าครับในเกมแบบนี้ผมว่าถ้าประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลนะครับเพราะว่าเลสเตอร์เป็นบอลถอยหลังหกล้มเหมือนกันครับวัดใจลิเวอร์พูลครับผมว่าวันนี้มีสองประตูได้นะครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย